เอ จักรพรรดิประกาศยุติบทบาทผู้บริหารคณะหมอลำเสียงอีสานยกหนี้และทรัพย์สินทั้งหมดให้แม่นกน้อยอุไรพรข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่เอ จักรพรรดิเปิดใจถึงการแถลงครั้งนี้เขาบอกว่าจริงๆต้องแถลงตั้งแต่ตอนปีใหม่ให้เป็นของขวัญแม่นกน้อยพร้อมเผยตั้งแต่ก่อนเข้ามาบริหารคณะหมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคณะเห็นเหตุการณ์ไฟไหม้จนไม่มีทรัพยากรจะมาขับเคลื่อนคณะแม่นกน้อยก็บอกทำต่อไม่ไหวแล้วไม่เหลืออะไรแล้วเอเผยด้วยความรักคณะหมอลำเสียงอีสานเลยอยากสร้างให้คณะเดินต่อได้จึงเข้ามาบริหารคณะหมอลำเสียงอีสานยอมรับเข้ามาครั้งแรกหนักเพราะไม่มีประสบการณ์ด้านนี้ทุ่มเทชื่อเสียงแรงทรัพย์ทรัพยากรบุคคลแต่ละช่วงก็เกิดปัญหาก็ดำเนินการไปได้จนถึงช่วงปีใหม่คณะเสียงอีสานสามารถเดินได้เรามั่นใจว่าคณะหมอลำเสียงอีสานเดินไปได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมขอยุติบทบาทการเป็นผู้บริหารคณะหมอลำเสียงอีสานโดยขอมอบทุกอย่างให้เป็นทรัพย์สินของแม่นกน้อยให้เป็นทรัพย์สินของคนในวงหมอลำเสียงอีสานทุกอย่างที่ผมลงทุนไปตั้งแต่ขนนกทุกเส้นชุดทุกชุดระบบแสงสีเสียงคานสลิงลิฟต์ไฮดรอลิกใดๆผมขอมอบทุกอย่างนี้ให้แม่นกน้อยเพื่อต่อยอดในอนาคตรายได้ที่เกิดจากผู้สนับสนุนส่วนที่เหลือจะเป็นเงินสดรายได้ที่แม่นกน้อยได้เพียงคนเดียวไม่ต้องยกให้ผมในช่วงที่รู้จักแม่นกน้อยตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงทุกวันนี้แม่นกน้อยมีค่าใช้จ่ายจึงกู้ยืมเงินจากบริษัทและกู้ยืมเงินจากผมผมยกหนี้ให้แม่ทั้งหมดแสดงความรักที่มีต่อเสียงอีสานจริงๆต่อแม่นกน้อยจริงๆอยากสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาคนอีสานจริงๆงานที่รับเรทราคา 3.5 ถึง 3.7 แสนทุกงานมีกำไรให้แม่นกน้อยทั้งหมดแต่ที่ผ่านมากระแสลดค่าตัวศิลปินบางคนชั่วคราวเพราะต้องการบริหารให้เสร็จก่อนปีใหม่เกิดประโยชน์สูงสุดทุกคนในวงที่บอกว่าเหตุผลที่ผมพูดไม่ได้ตอนนั้นเพราะจะส่งผลต่อขวัญกำลังใจของทีมงานเอ จักรพรรดิยืนยันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแม่นกน้อยตั้งแต่รู้จักกันมาไม่เคยทะเลาะกันจากนี้ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันทำงานร่วมกันในฐานะ partner ทางธุรกิจขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ